สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการนะคะเขาพระนะคะ ตรงนี้นะคะเราได้มาเคยมารีวิวตรงนี้ไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นนะคะยังไม่ได้เคลียร์ลิงแล้วเราขายเป็นแปลงใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้เราจะขายแบ่งขายเป็นแปลงเล็กนะคะ แปลงละสองร้อยตารางวานะคะ พิกัดตรงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลเขาพระนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้ที่ดินจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ ก็เคลียร์ลิงเรียบร้อยแล้วนะคะนู่นนะคะ วิวเขาชัดเจนมากนะคะ ตรงนี้นะคะเหมาะมากนะคะกับใครที่จะสร้างเป็นบ้านสวนนะคะ แล้วก็ชอบรักความสงบนะคะ ตรงนี้เราเหมาะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูพื้นที่โดยรอบกันนะคะ ว่าตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้เราก็ถมดินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิวเขาก็ชัดเจน ถมดินขึ้นมาเสมอถนนหน้าแปลงนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนน สาธารณะนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นถนนหินคลุกเนาะ ไฟฟ้าประปานะคะ ก็จะมีอยู่มีเข้ามาหน้าโครงการโครงการนี้เลยนะคะ ตรงนี้เรามีให้หมดนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะแบ่งล็อกนะคะ ตรงนี้เป็นล็อกละสองร้อยตารางวานะคะ ล้อมรั้วคาวบอยให้ แล้วเราก็จะมีฟรีนะคะศาลาไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะก็จะในส่วนของเอ่อที่ดินนะคะ ในรูปแบบที่ดินก็สวยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ มีมีบ้านนะคะ เป็นบ้านทรงไทยเนาะก็เอ่อตรงนี้เขาจะทำเป็นบ้านสวนนะคะ จะทำเป็น มีปลูกสวนปลูกอะไรแบบนี้เนาะ เงียบสงบนะคะ ตรงนี้ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนั้นก็จะมีบ้านแล้วก็ลูกค้าเอ่อเพื่อนบ้านก็จะปลูกเป็นสวนมะยงชิดสวนผลไม้สวนต่างๆนะคะ ตรงนี้ ก็มีนะคะนี่ค่ะ เป็นเพื่อนบ้าน คือบริเวณโดยรอบหรือตลอดเส้นทางที่เข้ามาก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ห่างๆนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีเพื่อนบ้าน เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะพื้นที่แบ่งขายนะคะก็จะ สองร้อยตารางวานะคะ เริ่มต้นราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะคะ ฟรีค่าโอนแล้วก็ถมที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเข้ามาก็สามารถมาปลูกสร้างหรือทำประโยชน์ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็รายละเอียดเบื้องต้นก็ตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะคะ ก็ ใครที่สนใจนะคะที่ดินที่เป็นวิวเขาแล้วก็รักความเงียบสงบนะคะ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ เอ่อ นั่นนะคะวิวเขาชัดเจนมาก เริ่มเปิดจองแล้วนะคะ ตรงนี้ก็สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ